สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมนำเหรียญหลวงพ่อวันมนโสรุ่น3นะครับเอามาทำคลิปทบทวนความรู้ให้เพื่อนๆกันอีกสักครั้งนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมจะเอามาทำคลิปในวันนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวันมนโสรุ่นที่3นะครับ หลวงพ่อวันรุ่น3เนี่ยผมก็เคยเอามาทำคลิปอยู่หลายครั้งนะครับ เป็นเหรียญทั้งเหรียญสวยและเหรียญไม่สวยนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมมาศึกษาเหรียญนี้กันนะครับ ว่าผมมีเทคนิคมีวิธีการดูเนี่ยประมาณไหนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่น3เนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญรุ่น3เนี่ยจะไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ จะไม่ทันหลวงพ่อวันมนโสปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่น3เนี่ยจะสร้างในปีพ.ศ. 2503 นะครับ 2503 สร้างในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อวันมนโสนะครับ เหรียญรุ่น3นะครับ หลักๆที่พบเจอนะครับ จะมี2เนื้อนะครับ ที่พบเจอในวงการณปัจจุบันนี้นะจะมีอยู่2เนื้อ2พิมพ์ เนื้อที่1คือเนื้ออัลปาก้าแบบนี้นะครับ เนื้อที่2เนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงเปลือยนะครับ เนื้อทองแดงเปลือย เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับมี2เนื้อนะ ส่วนพิมพ์นะครับ พิมพ์เนี่ยก็เราก็พบเจอ2พิมพ์นะครับ ก็จะมีพิมพ์ลอกระดกนะครับ พิมพ์ลอกระดกเราดูตรงไหน อันนี้คือทบทวนนะครับ ลอกระดกนะครับ เราก็จะดูตรงลอลิงนะครับ เห็นไหม ปลายหางของลอลิงเนี่ยจะถวัดจะกระดกขึ้นนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ จะถวัดและกระดกขึ้นนะครับลอลิงคำว่าเพลิงก็เหมือนกันนะครับ จะตวัดและกระดกขึ้นอันนี้เป็นพิมพ์ลอกระดก พิมพ์ที่2นะครับ จะเป็นพิมพ์ลอไม่กระดกนะครับ ลอไม่กระดก ปลายหางของลอลิงก็จะสั้นๆนะครับ สั้นๆไม่ตวัดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าลอไม่กระดกและลอกระดกนะครับ บางคนเขาจะแยกว่าบล็อกนิยมและบล็อกธรรมดานะครับ ส่วนตัวผมไม่อยากแยกแบบนั้นนะครับ ไม่อยากแยกแบบนั้น เพราะว่า ตอนที่เกจิหลายๆท่านเขาปลุกเสกนะครับ เขาปลุกเสกรวมกันนะครับ เขาไม่ได้ปลุกเสกแยกนะ จริงอยู่ที่พระรุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสก แต่ ตอนที่เขาปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาปลุกเสกรวมพร้อมกันทั้ง2เนื้อ2บล็อกนะครับ เขาไม่ได้แยกนะครับ ตอนปลุกเสกนะครับ มาดูมาชมมาศึกษากันนะ รุ่น3 สร้างในปี 03 รุ่นแรกสร้างในปี 2487 นะครับ 2487 รุ่นที่2 2498นี่อันนี้รุ่น2นะครับรุ่น2นะ2498คือรุ่น2 2503คือรุ่น3นะครับประมาณนี้นะรุ่น3ไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะแต่ว่านะ มาชมมาศึกษากันนะครับเอาแบบรวบรัดคร่าวๆนะครับ เวลาผมหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาถึงนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะดูคือ1พื้นเหรียญมีผด พื้นเหรียญมีผดนี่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 มีผดนะผดนี่มีผดนะครับเหรียญนี้พิเศษหน่อยนึงนะครับเหรียญนี้พิเศษหน่อยนึงคือเหรียญนี้มีรอยปั๊มซ้อน หมายถึงปั๊มเบิ้ลมากกว่า1ครั้งนี่สังเกตดูนะครับมีรอยซ้อนซ้อนมีรอยซ้อนซ้อนนะครับมีรอยซ้อนซ้อนนะครับ ปั๊มมากกว่า1ครั้งนี่มีรอยซ้อนซ้อนประมาณนี้นะครับพื้นเหรียญรุ่นนี้จะไม่ค่อยเรียบนะครับจะมีผดนะครับมีผดมีผดบางเหรียญผดเยอะกว่านี้ก็มีนะครับผดเยอะกว่านี้ก็มีแต่ รุ่นนี้นะครับ สังเกตดูนะมันจะมีความตึงเรียบเป็นธรรมชาตินะจริงอยู่พื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นหลุมเป็นหลุมแต่ดูความเป็นธรรมชาติของ ตัวเหรียญนะครับของตัวเหรียญเห็นไหม ตัวหนังสือ ความโตความสม่ำเสมอ นะครับช่องไฟ นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับจะเท่าๆกันนะครับไม่ต่างกันเยอะนะครับขนาดความหนาจะไม่ต่างกันเยอะนะครับ ดูขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญรุ่นนี้จะล้มได้นะครับขอบเหรียญล้มได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องปกติของเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญบางรุ่นเนี่ยขอบเหรียญล้มเนี่ยมีเรื่องนะครับมีเรื่องนะรุ่น2เนี่ย ขอบเหรียญไม่ล้มนะเห็นไหมรุ่น2เนี่ยขอบเหรียญไม่ล้มนะครับนะ แต่รุ่น3เนี่ยล้มได้นะครับล้มได้ถือว่าเป็นปกติเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังพื้นเหรียญตึงเรียบเหมือนเดิมนะครับตึงเรียบนะครับ เหรียญนี้มีรอยปั๊มซ้อนถือว่าเป็นเรื่องปกติของพระ เหรียญปั๊มนะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยอาจจะปั๊มมากกว่า1ครั้ง2ครั้งก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ดูความโต ดูฟอนต์นะครับดูขนาดความหนาของเส้นยันของตัวยันต่างๆนะครับ ความโตความหนาเนี่ยมันจะเท่าๆกันนะครับจะเท่าๆจะสม่ำเสมอนะครับ ตัวหนังสือก็เหมือนกันนะครับที่เขียนว่าที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ 16 พค 03 นะครับ16 พฤษภาคม 03 เนี่ย ดูจ้องไฟนะครับดูฟอนต์นะครับดูความตึงเรียบความเป็นธรรมชาติโดยรวมนะครับ มันจะ เป๊ะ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 เลยนะครับนะจะเป๊ะเป๊ะเลย ขอบเหรียญ ปลิ้นได้ปลิ้นได้ ล้มได้เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับ มุมฝั่งนี้จะมีรอยปลิ้นปลิ้นเสียส่วนใหญ่นะครับมุมฝั่งนี้นะมีรอยปลิ้นส่วนใหญ่นะครับ หูเหรียญเจาะปลิ้นปลิ้นได้นะครับมีรอยแต่งตะไบมีรอยรูปตะไบได้นะครับถือว่าเป็นปกติของพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ดู คอหูเหรียญบ่าหูเหรียญสังเกตดูนะฝั่งนี้มันจะต่ำแล้วก็มนมนนะครับเห็นไหมคอหูเหรียญเนี่ยจะมนมนนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะแคบแคบและมีรอยปลิ้นนะครับจริงๆแล้วก็มีรอยปลิ้นทั้งสองฝั่งนะครับนะทั้งสองฝั่งนะมีรอยปลิ้นได้นะฝั่งนี้เนี่ยจะมนมนกว้างๆนะฝั่งนี้จะแคบกว่านะครับสังเกตดูเนาะ เดี๋ยวมาส่องดูกันสักหน่อยนะครับมาทบทวนมาส่องดูสักหน่อยนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญมีผดได้นิดๆหน่อยๆนะครับเยอะได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ต้องมีผดนะครับถ้าไม่มีผดเนี่ยน่ากลัวนะของเก๊มีนะ ของเก๊มีนะครับนะของเก๊มีนะครับ ของเก๊ผมเคยเจอนะครับเคยเจอไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะครับหลักๆมีผดนะมีผด มีผดนะมีผดมีผดมีผดนะครับ ตรงใบหน้ามีผดได้ไหมมีผดได้นะถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าบานเหรียญ มีผดเต็มด้านหน้าก็มีนะครับเต็มทั่วทั้งพื้นเหรียญมีนะครับมีนะแต่เหรียญนี้ถือว่าผดน้อยผดธรรมชาติผดปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือระยะช่องไฟตัวหนังสือช่องห่าง ความห่างตัวหนังสือความหนาของตัวหนังสือ เท่าๆกันนะครับเท่าๆกันนะครับเห็นไหมเท่าๆกันนะครับนะ กรอบเหรียญล้มได้ล้มได้ปลิ้นได้ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับ นี่รูเจาะประมาณนี้นะเหรียญนี้เดิมๆมากนะครับ ห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆพลิกดูอีกด้านหลังด้านหลังด้านหลังนะครับ ดูพื้นเหรียญเห็นไหมพื้นเหรียญตึงเรียบนะครับตึงเรียบนะครับด้านหลังพื้นเหรียญไม่มีผดนะครับไม่มีผดนะ ดูความโตความหนาของเส้นยัน ของตัวยันนะครับเห็นไหมขนาดความโตความหนาของตัวยันของเส้นยันจะเท่าเท่ากัน จะเท่าเท่ากันนะ ฟอนต์ตัวหนังสือช่องไฟช่องห่างช่องว่างนะครับ เท่าเท่ากันนะครับเท่าเท่ากันเนาะ นะครับจะไม่ต่างกันเยอะนะครับ ลอกระดกนี่นะครับสังเกตดูตัวลอลิงนะครับปลายหางของลอลิงนะจะถวัดกระดกขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับจะกระดกขึ้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับพิมพ์ลอกระดกนะครับ นี่สังเกตดูนะเห็นไหมครับพิมพ์รอกระดกนะครับลอลิงทั้งสองตัวทั้งตัวคำว่าที่ระลึกแล้วก็คำว่าเปลิงศพนะครับคำว่าเปลิงเนี่ยนะครับเห็นไหมปลายหางจะตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับรอธรรมดาเนี่ยปลายหางจะสั้นและไม่กระดกนะครับก็แค่นั้นเองความต่างนะครับไม่ต่างกันเยอะเนื้อหาเหมือนกันทุกอย่างนะเนื้อเดียวกันมีทั้งเนื้ออัมปาก้าและเนื้อทองแดงนะครับนะ ขอบเหรียญล้มได้นะครับขอบเหรียญล้มได้ปลิ้นได้อันนี้เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับขอบเหรียญล้มได้ทะลักได้ปลิ้นได้เป็นธรรมชาตินะครับ รูเจาะหูเหรียญ ปลิ้นปลิ้นตั้งตั้งได้นะครับมีรอยเก็บตะไบได้นะครับถือว่าเป็นธรรมชาติของการปั๊มเหรียญของการแต่งเหรียญนะครับ คอหูเหรียญ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะกว้างเห็นไหมฝั่งซ้ายมือมันจะกว้างฝั่งขวามือมันจะแคบขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะกว้างและต่ำ นะกว้างและต่ำฝั่งขวาจะแคบและสูงประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับตัวตัด รุ่นนี้จะเอียงเอียงเฉียงเฉียงนะครับเห็นไหมเอียงเอียงเฉียงเฉียงอันนี้เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับสำหรับพิมพ์รอกระดกนะตัวตัดจะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเอียงเอียงเฉียงเฉียงนะครับด้านบนเนี่ยจะเฉียงนะครับ พลิกดูฝั่งนี้ตัวตัดเหมือนกันนะครับเอียงเอียงเฉียงเฉียงเอียงเอียงเฉียงเฉียงนะครับแล้วก็จะมีรอย นี่มีร่องนะเดี๋ยวนะเห็นไหมเห็นไหมมีร่องนะเห็นไหมมีร่อง เห็นไหมมีร่องนะครับแบบนี้เลยนะครับตัวตัดก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เหรียญหลวงพ่อวันมนะโสรุ่น3นะเหรียญนี้ถือว่า ยังสวยยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ปั๊มซ้อนด้วยนะปั๊มซ้อนปั๊มซ้ำปั๊มเบิ้ลด้วยนะครับเห็นไหม นี่นะ ยังค่อนข้างจะสวยอยู่อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อวันรุ่น3อันนี้คือรุ่น2นะครับ นี่รุ่น2รุ่น3นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใด มีพระเครื่องอยากจะแบ่งปันนี่ ID Line นะครับ แอดไลน์แล้วก็ถ่ายรูปพระส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมอยากจะให้แอดไลน์ มามากกว่านะ ถ้าเกิดว่าโทรมาเนี่ยบางครั้งผมไม่ค่อยได้รับสายนะครับก็กราบขออภัยนะอยากจะให้แอดไลน์แล้วก็ถ่ายรูป ส่งไว้ในไลน์นะครับผมสะดวกตอนไหนผมว่างตอนไหนนะผมก็จะมาเปิดดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ